โอ้ใหญ่บ่เมื่อกี้
กำปั้นเข่าล้มเลยสบายเลยครับ
อ๋อ
อยู่ซื้อกกเขียบกลางกลางสาที่บ่มีตีครับแม่ไฟอ่ะ
อืม โอ้วันเป็นหูใหญ่เป็นตัวใหญ่เนาะ เมื่อกี้มั้ย
หูกำปั้นเขาล้มหมดแล้วหู
อืม
จกกระจกไปถือตูรถเลย
ด้วยลายเลยติ ด้วยลายบักใหญ่
มันออกมาตอนนั้นตอนมันแย่ไปเข้าไปมันทั้งสัตว์ออกมาสัตว์พุ่งออกมา แต่ว่าเขาคือเขา มันบ่มีหูเด้
อืม
มันแปลนเด้บ่มีหมูอยู่เด้
โอ้ น้ำเลิกเติบตัวนี้
โอ้น้ำนี่สองโซคนด้วยครับยามแรงที่ก็ได้
อืม
โอ้ปลาน้อย
ปลาน้อยติ
ปลาน้อยให้ปลาไหลหน่อยบุ มาผู้เดียวก็บ่กล้าลงเลิกไปนี่เด็กกันยังขึ้น
ไหว
ย่านอยู่เด้
ไม่ย่านเนาะ
ขันหน้าเจ้าของสิกับว่าย่านดอกว่า
น้ำมันตื่น น้ำมันตื่นในน้ำเลิกเติบ
หน้าผู้อื่นนี่ย่านอยู่
โอ้ยทีมงานหา อะไรครับพี่น้อง
<laughs>
ว่าแต่เห็นหูเดียวมันบ่
ครับมันบ่มันบ่หลายปานใดปานนั้นอยู่เนี่ยแต่ผมแต่ผมยังบ่เคยวางที่มีซ้ำลุงสวนเราใส่เบ็ดถือเบ็ดขั้นสิเด้ก็สิได้มาใส่ตอนนั้น ใส่เก้าหลังนั่นน่ะ
อืม
ถือเก็ดโตเสยได้เก็ดโตสิสองหลังหนึง ดึงบ่ ขึ้นเลย
เจ็ดตัวถือว่าใหญ่เติบเนาะ
เก็ดโตกับโลกเครื่องครับ
อืม
โอ้อยากไปยังล่ะน่ะ
<laughs> ปลาบู
เห็นเพิ่นอยากปลาบูเพิ่นเลยไปสักปลาบู
เออ
ได้เศร้าละสามร้อยสี่ร้อย
อืม
ที่เรียกหาหกร้อยหาหกร้อยลดลงมาเลยสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยสามร้อยอยู่จันอยู่สามร้อยกันนะหกอัน
อืม ใครอยู่เนาะ หาปลาไหลหาปลาไหล ใส่เบ็ดปลาไหลโอ้ยหมอลำเป็นแต่บ้านบ้านไหนเป็นแต่ม่วน ตึมตึมอยู่ไหม คุณน่ะเสียงปลาบ่อน
ผมมีเบอร์ไอ้สอนแล้วผมช่วงผมหูจักแล้วบัดเนี่ย บัดนี้ย่ำ มันกระหึ่มนี่ผมมีโทรหาเจ้าเป็นคนแรกเลย
ปลาไหลกระหึ่มติ
มันมีช่วงจังหวะกระหึ่มไม่ได้ครับจังหวะ เขากำลังถอกเนี่ยเขาถอกแล้วเนี่ย
อืม เออ
ตอนนั้นหนาวอยู่เนี่ย
<laughs> ใส่
งูแม่นี่แม่
ใส่
มันแม่
อ้วไอ้
ข้างทางเขียวผมมันแม่
งูหยังวะ
งูสี
งูสิงติ
พี่มันร่างไว้แล้วพี่อะพี่อะ
อุ้ย
ลอกขาเจ้าพี่อะลอกแบบเก่าแล้วโอ้มันอยู่หันตีมันหันมันออกมาจากหันมันก็
งูสิงงูสิง งูสิงอีหลี โอ้ยมาหาปลากัน บ่มาหางูสิงเด้มาหาปลา บอกเจ้าที่ทางมาหาปลาบ่ได้มาหางูสิง <laughs>